หลายคนอาจไม่ทราบว่าในเดือนที่ผ่านมามีโรคติดต่อแปดชนิดที่มีอัตราป่วยตายสูงอย่างน่าเป็นห่วงซึ่งหนึ่งในนั้นคือไข้หวัดนกที่กำลังกลับมาเป็นประเด็นสำคัญอีกครั้งหลังจากมีการรายงานผู้ป่วยจาก สิบสาม ประเทศทั่วโลกแต่ทำไมเราถึงต้องกังวลมาพูดถึงเรื่องนี้ในบทความครั้งนี้ แต่ที่น่ากังวลคือกรมควบคุมโรคได้เผยแพร่ข้อมูลว่าในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีโรคติดต่อแปดชนิดที่มีอัตราป่วยตายสูงโดยโรคเมลิออยโดสิสไข้ดินมีอัตราป่วยตายสูงสุดถึง สี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนให้เราตระหนักถึงความรุนแรงของโรคติดต่อเหล่านี้ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนมักลืมกรมควบคุมโรคได้เตือนผู้ที่เดินทางกลับจาก สิบสาม ประเทศที่มีการระบาดของโรคไข้หวัดนกรวมถึงแนะนำให้เฝ้าระวังอาการตนเองภายใน สอง สัปดาห์หากมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่หลังกลับจากประเทศเสี่ยงเช่นกัมพูชาสหรัฐอเมริกาเวียดนามควรรีบไปพบแพทย์พร้อมแจ้งประวัติการเดินทาง แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมโรคไข้หวัดนกถึงกลายเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งคำตอบอาจอยู่ที่การเดินทางของผู้คนระหว่างประเทศที่เพิ่มมากขึ้นและการแพร่ระบาดของโรคที่สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายผ่านการสัมผัสหรือการหายใจเอาละอองเสมหะ นอกจากนี้ยังมีโรคอื่นๆที่ต้องระวังในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นโรคปอดอักเสบโรคติดเชื้อไวรัส RSV โรคมือเท้าปากโรคไข้เลือดออกและโรคเลปโตสไปโรสิสซึ่งแต่ละโรคมีอาการและวิธีการป้องกันที่แตกต่างกัน ดังนั้นการศึกษาข้อมูลและปฏิบัติตามคำแนะนำจากแพทย์เป็นสิ่งสำคัญ และนี่คือคำถามที่น่าสนใจ ทำไมบางโรคถึงมีอัตราป่วยตายสูงในบางกลุ่มอายุ เช่นโรคปอดอักเสบที่พบผู้ป่วยมากในเด็กอายุ ศูนย์ถึงสี่ ปี และผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันที่ยังไม่สมบูรณ์ของเด็กและระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอของผู้สูงอายุ แต่ที่น่าสนใจคือมีวิธีการป้องกันโรคเหล่านี้หรือไม่ คำตอบคือใช่ เช่นโรค RSV มีวัคซีนป้องกันในผู้สูงอายุและหญิงตั้งครรภ์รวมถึงภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปป้องกันในเด็กเล็กและกลุ่มเสี่ยงซึ่งสามารถสอบถามเพิ่มเติมจากแพทย์ผู้รักษาได้ และสุดท้ายมีอะไรที่เราทำได้เพื่อป้องกันโรคเหล่านี้คำแนะนำง่ายๆคือการรักษาสุขอนามัยส่วนตัวหลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ป่วยทานอาหารปรุงสุกและรับวัคซีนตามแพทย์แนะนำซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพในการลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ ดังนั้นการติดตามข้อมูลและปฏิบัติตามคำแนะนำจากแพทย์เป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันโรคติดต่อในยุคปัจจุบันซึ่งเต็มไปด้วยความท้าทายและความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วคุณคิดว่าเช่นนั้นไหมขอให้แสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้